กับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้อยู่กับผมตาลาดบังนะครับ วันนี้จะมารีวิวสกิลเบลลามี่ครับผม หรือเจ้าสปริงนั่นเองครับ ไปรับชมสกิลก่อนนะครับ นี่ครับหนอนสปริงครับ ประมาณนี้ครับ รับชมสกิลก่อนนะครับ ตีธรรมดาก่อนนะครับ โจมตีธรรมดา5ครั้งครับผม1 2 3 4 5 5ครั้งครับ รอบหนึ่งครับ1 2 3 4 5 5ครั้งครับ สกิลที่1ครับ ประมาณนี้ครับ สกิลที่1สามารถกดค้างได้นะครับ จะเลือกไปไหนก็ได้ครับ ประมาณนี้ครับ อีกรอบนึงครับ ประมาณนี้ครับ ต่อไปสกิลที่2ครับ ประมาณนี้ครับ อีกรอบนึงครับ สกิลที่2เราก็สามารถเลือกได้ครับว่าจะไปทางไหน ประมาณนี้ครับ กดค้างไม่มีอะไรครับ ประมาณนี้ครับ ถ้าโดนศัตรูก็จะประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ครับ สกิลหนึ่งครับ ถ้าโดนศัตรูก็จะประมาณนี้ครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ ต่อไปสกิลที่3ครับ ประมาณนี้ครับ อีกรอบหนึ่งครับ ประมาณนี้ครับผม ต่อไปก็ ulti ครับ
俺の目は節穴じゃねえ。
สกิล ulti นี่เท่เลยนะครับ ไปดูกันอีกรอบหนึ่งครับ
俺の目は節穴じゃねえ。
สวยงามเลยครับ แล้วก็สกิลเสริมครับ ประมาณนี้ครับ ต่อไปก็สกิลเสริมอีกอันหนึ่งนะครับ สกิลเสริมอีกอันหนึ่งจะเป็นแบบนี้ครับ โดดได้3ครั้งครับผม ไปตรงไหนก็ได้ครับ ประมาณนี้ครับ ผมจะทดสอบให้ดูก่อนนะครับ ประมาณนี้ครับ ไปรับชมในโหมด PVP กันนะครับ ดึงหลบครับ ยืนหนึ่งครั้งครับ น่าจะหลุดครับมั้ง โอ้เน็ตไม่ดีครับ ออกไปแล้วครับ ผมมาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ยืนหนึ่งครั้งครับ ไม่เป็นไรครับ มาโดนแล้วครับ skill สองครับไม่โดนครับ skill หนึ่งครั้งโดนครับ สวยงามครับ ulti ครับ
俺の目は節穴じゃねえ。
สวยงามครับผม น่าจะออกแล้วครับ น่าจะออกแล้ว เน็ตไม่ดีครับฝั่งนู้น ตอนนู้นกดออกไปแล้วครับ เกมต่อไปเลยนะครับ skill หนึ่งครั้งครับ ไม่โดนครับโดนครับโดน สวยงามครับ ลงมาก่อนลงมาก่อนครับ โดนครับโดนครับไม่เป็นไรครับ skill หนึ่งครั้งครับ โดนครับ โดนโดน สวยงามครับ เรา skill หนึ่งก่อนครับ ดึงหลบดึงหลบไม่ทันครับไม่เป็นไรครับ skill หนึ่ง ไม่โดนครับ skill สอง ไม่โดนครับ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ ไม่ต้องรีบร้อนครับ skill หนึ่งครั้งครับ โดนครับ กระโดนกันครับ ไม่เป็นไรครับ skill สองครับ ไม่โดน skill เสริมสวยครับ เรียบร้อยครับ skill หนึ่งครั้งครับ ไม่โดน skill สอง ไม่โดนเหมือนกันครับ ยังรอดอยู่ครับ skill หนึ่งครับ เรียบร้อยครับเรา ไม่เป็นไรครับ skill สองครับ ไม่เป็นไรครับ โดนครับ แล้วก็โดนกันครับ ไม่เป็นไรครับ เราโดนอีกแล้วครับ โอ้โหโดนครับ โอ้โดนยับเลยครับเกมนี้ ไม่เป็นแบบนั้นไปครับ skill สองครับ ไม่เป็นไร เขารอจังหวะพอดีแล้ว โดนแล้วครับเราครับ ไม่เป็นไรครับ ถึงเวลาแก้แค้นของเราแล้วครับ โดนครับ สวยงามครับผม สวยครับ เรียบร้อยครับเกมนี้เราแพ้ครับ skill หนึ่งครั้งครับ ไม่โดนครับ skill สอง โดนครับโดน สวยงามครับ skill สองครับ โดนครับ ก็ skill หนึ่งครับผม สวยครับ skill สามครับ วิ่งหลบมาก่อน skill เสริมครับ โดนครับ รอ skill ก่อนครับ skill สองครับ ไม่ถึงครับ skill เสริมครับ ไม่โดนครับ วิ่งหลบ โดนครับ ช้าไปครับ ulti ครับผม
俺の目は節穴じゃねえ。
เรียบร้อยครับ skill หนึ่งครั้งครับผม โดนครับ โดนครับ วิ่งออกมาก่อน ต้องระวังครับตัวนี้ โดนครับ โดน skill หนึ่งครับ แล้ว skill สามครับผม สวยงามครับ skill เสริมครับ ไม่โดนครับ skill สองโดนครับ โดน skill หนึ่งครับ โดนครับ skill เสริมครับ เรียบร้อยครับ skill หนึ่งครั้งครับ สวนทางกันครับเมื่อกี้ ไม่โดนครับ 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 ไม่เป็นไรครับ เกือบครับ โอ้เรียบร้อยโดนครับ skill หนึ่งไม่โดนครับ โดนครับ โดนครับ skill สองครับ แล้วกด skill เร็วไปครับ skill หนึ่งครั้งครับ โดนครับ แล้ว skill สองครับ ulti ครับผม เรียบร้อยครับโอ้เกือบนิดเดียวครับนิดเดียวครับ บินเข้าไปตีครับ เรียบร้อยครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ขอตัวไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ